นิทานลุงเต่าวันนี้ขอเสนอ วิลโลวิล ตอนที่ สามสิบ ออกสำรวจในฤดูกาลใหม่ ลมเย็นแรกของฤดูใบไม้ร่วงพัดผ่านฟาร์มของโนอาห์ กลิ่นอายสดชื่นแบบที่แตกต่างจากฤดูร้อนอย่างเห็นได้ชัด ใบไม้บางต้นเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองอ่อน บ่งบอกว่าการเริ่มต้นของฤดูใหม่ได้มาถึงแล้ว โนอาห์ตื่นเช้าเป็นพิเศษ เขาลงแปลงผักเตรียมดิน ปักป้ายไม้เล็กๆ และลงเมล็ดฟักทอง มันเทศ และผักอื่นๆ ที่เหมาะกับฤดูใบไม้ร่วง ระหว่างทำงาน เขาเผยยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว ผ่านมาครึ่งปีแล้วสินะ เร็วจังเลย ความสุขเล็กๆของเกษตรกร ทำให้หัวใจของเขาอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก ฤดูใบไม้ร่วงของวิลโลวิลเป็นเหมือนขุมสมบัติตามธรรมชาติ ผลไม้ตามต้นไม้ในป่าเริ่มสุกเต็มที่ พืชหัวใต้ดินอวบแน่น และปลาในแม่น้ำก็เต็มไปด้วยไขมันเพื่อเตรียมตัวรับฤดูหนาว โนอาห์ออกเดินสำรวจขึ้นไปบนภูเขาตามเส้นทางที่ปีเตอร์เคยแนะนำ เขาเจอแอปเปิลป่าสีแดงสดที่ดูน่ากิน และพวงองุ่นป่าสีม่วงเข้มที่เริ่มสุกพอดี ดูน่าอร่อยจัง ต้องเอากลับไปลองทำอาหารสักอย่างแล้ว เขาบรรจงเก็บผลไม้ใส่ลงในตะกร้าที่เตรียมมาอย่างเบามือ เมื่อเดินมาถึงบริเวณทะเลสาบบนภูเขาที่ลมพัดแรงกว่าปกติ โนอาห์ก็ต้องประหลาดใจ อ้าว ลุงเอิร์ล ปกติลุงเอิร์ลมักจะอยู่แถวชายหาด แต่วันนี้กลับมานั่งตกปลาอยู่ที่ทะเลสาบบนภูเขา ลุงเอิร์ลหัวเราะเสียงดังตามแบบคนอารมณ์ดี มาเหมือนกันเหรอเจ้าหนู ได้ยินเหมือนกันสินะ ว่าปลาในฤดูนี้มันดีที่สุดแล้ว ทั้งสองนั่งตกปลาด้วยกัน คุยสัพเพเหระเรื่องอาหาร เรื่องฟาร์ม และเรื่องเทศกาลที่เพิ่งผ่านไป ไม่ทันไร เบ็ดของโนอาห์ก็เริ่มสั่น อะ ติดแล้ว โอ้ หนักใช้ได้เลย หลังดึงขึ้นมา แสงแดดก็ส่องสะท้อนเกล็ดปลา สีเงินเหลือบแดงเป็นประกาย ลุงเอิร์ลมองแล้วผิวปากเบาๆ โอ้โห นี่มันปลาเกล็ดแดง ที่จับได้ค่อนข้างยากเลยนะ นับว่าโชคดีมาก จะเอาไปทำอะไรก็อร่อยทั้งนั้นเลยละ โนอาห์รู้ทันทีว่าเย็นนี้เขาจะได้กินอาหารดีๆอย่างแน่นอน เมื่อกลับถึงบ้าน พระอาทิตย์ก็จวนจะลับขอบฟ้า โนอาห์รีบจัดการกับปลาที่ได้มา เขาขอดเกล็ดล้างทำความสะอาด และแบ่งเนื้อปลาออกเป็นสองส่วน ตามสูตรของคุณย่าที่เจอในหนังสือ ส่วนแรกเขาวางปลาลงบนฟอยล์ โรยเห็ดป่าที่เก็บมา ใส่สมุนไพรหอมๆ เกลือ พริกไทย จากนั้นนำเข้าเตาอบ ส่วนที่สอง เขาหั่นเนื้อปลาเป็นชิ้นพอดีคำ ชุบไข่และเกล็ดขนมปัง และทอดจนเป็นสีทองสวย กรอบนอก นุ่มใน ด้านข้างมีมันฝรั่งชิ้นโตทอดกรอบและทาท่าซอสโฮมเมดที่เขาผสมตามสูตรของคุณย่า ไม่นานปลาที่ย่างในฟอยล์ก็สุกจนส่งกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วห้องครัว โนอาห์บีบเลมอนลงไปเล็กน้อย อืม กลิ่นหอมสุดๆไปเลย เขานั่งลงบนโต๊ะในบ้าน ทานฟิชแอนด์ชิพพร้อมกับปลาย่างสมุนไพร โอ้ อร่อยมากเลย วันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆ ฤดูใบไม้ร่วงเพิ่งเริ่มต้นขึ้น แต่หัวใจของโนอาห์ก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นกับเรื่องราวใหม่ๆที่กำลังรอเขาอยู่ข้างหน้า